มีคนชอบพูดเล่นๆว่าฟูจิยืมเงินสักล้านหนึ่งได้ไหมผมมีคำตอบครับทำยังไงให้คนเอาเงินล้านหนึ่งมาให้คุณถึงแม้จะพูดเล่นคุณสามารถทำจริงได้นะทำให้ผมนั่งคิดหนึ่งมีวันหนึ่งนะผมก็ไปเที่ยวที่สวิสก็มีคนนำทางเนี่ยชื่อลิชชี่ลิชชี่ชื่อเหมือนเงินเลยนะลิชชี่ก็บอกว่ามีวันหนึ่งอ่ะเขาอ่ะถูกขโมยเงินหายไปเกลี้ยงเลยไม่มีเงินสักบาทหนึ่งเขาก็เลยไปยืมเงินคนขับรถเป็นคนขับรถทัวร์เนี่ยก็คนขับรถทัวร์บอกว่าให้ยืมเลยไม่ต้องมีการเซ็นชื่ออะไรทั้งสิ้นก็ยืมไปเลย100,000หรือ200,000ไม่รู้เขารู้สึกเขาประทับใจมากเลยที่ได้เงิน100,000มาผมมานั่งคิดว่าเฮ้ยลิชชี่คุณน่ะไม่ใช่ว่าคนขับรถเขาดีกับคุณอย่างเดียวนะตัวคุณเองเป็นคนที่น่าเชื่อถือคุณลิชชี่ไม่มีทางจะขโมยเงินหรือโกงเงินคนอื่นเขาเชื่อคุณเขาก็เลยเอาเงิน 200,000 มาให้ลิชชี่นั่นเองนั่นหมายถึงอะไรครับคุณจะยืมเงินผม1ล้านหรือใครก็แล้วแต่จะยืมเงินใครเนี่ยถ้าคุณมีความเชื่อถือว่ายืมแล้วคืนแน่นอนหรือยืมแล้วเพิ่มดอกเบี้ยให้แน่นอนใครก็อยากให้ยืมถูกไหมแต่ถ้าไม่มีความเชื่อถือยืมไปแล้วจะคืนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรือยืมไปแล้วดอกเบี้ยไม่เพิ่มเพิ่มจริงหรือเปล่าไม่รู้เขาจะให้คุณยืมไหมไม่เพิ่มนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องมีความเชื่อถือและความเชื่อถือเราสร้างกันยังไงทำให้ผมเนี่ยนะลืมไปว่าเราทำธุรกิจกันอยู่เนี่ยบริษัทผมโชคดีไม่ได้ยืมเงินใครไม่ได้กู้ใครมีบริษัทหลายคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นเพื่อนผมตึกนี้ก็ใช่ตึกนี้นะฮะเขามีทุนนิดเดียวเองนะเขามีทุนนิดเดียวแต่สามารถยืมเงินในการกู้เงินมาสร้างตึกหลายร้อยล้านบาทเพราะเขามีความเชื่อถือว่าสามารถกู้เงินแล้วสร้างตึกได้และกำไรกลับมาอย่างแน่นอนเหมือนคุณมณฑลก็เหมือนกันคุณมณฑลเกี่ยวกับเรื่องการอสังหาเนี่ยมีคนเอาทุนมาให้เขาเยอะเขาสร้างคอนโดมาเนี่ยคนเนี่ยจองกันเต็มเลยจองกันภายใน2วันเนี่ยเต็มหมดเลยเต็มโครงการเลยนั่นหมายถึงอะไรเขาใช้เงินคนอื่นในการสร้างคอนโดด้วยซ้ำไปมีความเชื่อถือว่าโครงการนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนเกิดแล้วจะไม่เจ๊งอย่างแน่นอนแล้วโครงการนี้เป็นที่ดินที่ทองอย่างแน่นอนนี่คือการมีความเชื่อถือแล้วการที่เราจะมีความเชื่อถือเนี่ยเราต้องทำยังไงนั่นคือเราจะต้องเก็บสะสมเก็บสะสมเก็บสะสมบางทีความเชื่อถือเนี่ยมันแพงกว่าเงินคนสำเร็จบอกว่าเงินก็เป็นสิ่งสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือความเชื่อถือเพราะถ้าเงินหายเงินหมดเราสามารถสร้างเงินใหม่ได้โดยการสร้างความเชื่อถือเราจะเปิดร้านอาหารร้านอาหารมีคนเชื่อถือว่ามันอร่อยจริงเราจะเปิดบริษัทมีคนเชื่อถือว่าบริษัทเราจะผลิตยาได้ดีจริงเขาก็ยอมจ่ายเงินเพื่อจะซื้อของเราเพราะฉะนั้นความเชื่อถือมันสำคัญกว่าเงินครับขอสรุปครับจะยืมเงินใครก็แล้วแต่จะยืมใครก็แล้วแต่ถ้าไม่มีใครให้คุณยืมแสดงว่าคุณยังมีความเชื่อถือไม่พอแต่ถ้าคุณมีความเชื่อถือจริงยืมล้านหนึ่งยืม10ล้านยืม100ล้านก็มีคนให้คุณยืมครับถามตัวเองครับว่าตอนนี้มีคนให้คุณยืมเท่าไหร่ถ้าคนมีให้คุณยืมเท่านี้ก็แสดงว่าคุณมีความเชื่อถือประมาณไหนครับนี่คือคำตอบของตัวคุณเองครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ครับจงสร้างความเชื่อถือเพราะความเชื่อถือจะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ